สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ tenorshare เพื่อนร่วมงานของเรามีหน้าจอ iPhone 13 Pro ที่เป็นสีขาวทั้งหมดและกระพริบ และเขาไม่แน่ใจว่าต้องทำอย่างไร หากคุณพบปัญหาเช่นกัน ไม่ต้องกังวล คุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะลองทำตามขั้นตอนง่ายๆ เพื่อให้หน้าจอกลับมาเป็นปกติ โดยไม่ต้องไปร้านซ่อม มาเจาะลึกกัน หน้าจอสีขาวอาจเกิดจากข้อผิดพลาดของซอฟต์แวร์ ระบบล่มหลังจากการอัปเดต หรือแม้แต่การตกเล็กน้อย ดังนั้นหากนี่คือปัญหาของระบบ เราสามารถแก้ไขได้โดยไม่ต้องเสียเงินค่าซ่อมฮาร์ดแวร์ การแก้ไขครั้งแรกของเราคือการบังคับรีสตาร์ท โดยคลิกปุ่มเพิ่มระดับเสียง จากนั้นคลิกปุ่มลดระดับเสียง และสุดท้ายกดปุ่มด้านข้างค้างไว้ จนกว่าคุณจะเห็นโลโก้ Apple วิธีนี้รีสตาร์ท iPhone ของคุณ และอาจทำให้กลับมาเป็นปกติ บางครั้งหน้าจอสีขาวอาจเป็นเพียงข้อผิดพลาดของซอฟต์แวร์ชั่วคราว และการรีสตาร์ทอาจช่วยรีเซ็ตสิ่งต่างๆได้ แต่ถ้าคุณไม่เห็นโลโก้ Apple เราจำเป็นต้องลองใช้วิธีอื่น หากหน้าจอสีขาวยังคงอยู่ อาจเป็นเพราะฮาร์ดแวร์ไม่เข้ากันกับ iOS อย่างสมบูรณ์ ลองอัปเดต iOS โดยใช้ iTunes หรือ Finder เชื่อมต่ออุปกรณ์กับคอมพิวเตอร์ และเปิด iTunes จากนั้นคุณต้องเข้าสู่โหมดการกู้คืนบนโทรศัพท์ของคุณ กระบวนการนี้จะคล้ายกับการบังคับให้รีสตาร์ท แต่คุณต้องกดปุ่มด้านข้างค้างไว้ จนกว่าจะเข้าสู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่ iPhone ของคุณอาจแสดงหน้าจอสีขาวอีกครั้ง ดังนั้นให้กดค้างไว้จนกว่า iTunes จะพบว่าโทรศัพท์ของคุณอยู่ในโหมดการกู้คืน และแจ้งให้คุณอัปเดตหรือกู้คืน เลือกอัปเดตเพื่อติดตั้ง iOS ใหม่โดยไม่สูญเสียข้อมูล นี่เป็นวิธีเชื่อมต่อในการแก้ไขข้อบกพร่องระบบต่างๆ หากวิธีนี้ช่วยไม่ได้ หรือโทรศัพท์ของคุณใช้เฟิร์มแวร์ล่าสุด และไม่สามารถอัปเดตได้ และคุณไม่ต้องการกู้คืนโทรศัพท์ของคุณด้วย iTunes คุณสามารถใช้ ReiBoot เพื่อซ่อมแซมระบบโดยไม่สูญเสียข้อมูล เครื่องมือนี้ชนะรางวัลวาดได้รับการออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหา iOS หลายประการ รวมถึงปัญหาหน้าจอสีขาวของ iPhone คุณสามารถแก้ไขโดยไม่สูญเสียข้อมูล ฉันจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดให้พวกคุณลอง หลังจากดาวน์โหลดและเปิด ReiBoot แล้วคุณสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ของคุณ และเลือกการซ่อมแซมระบบ เลือกการซ่อมแซมมาตรฐานเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียข้อมูล และทำตามคำแนะนำบนหน้าจอ เพื่อดำเนินการตามกระบวนการ เครื่องมือนี้จะดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ที่ถูกต้อง และซ่อมแซมระบบ iOS ของอุปกรณ์ของคุณโดยไม่สูญเสียข้อมูลใดๆ หากโทรศัพท์ของคุณมีปัญหาหลังจากการอัปเดตเป็น iOS 18 คุณยังสามารถใช้ ReiBoot เพื่อ downgrade โทรศัพท์ของคุณเป็น iOS 17 เมื่อทำเสร็จแล้ว iPhone ของคุณควรกลับมาเป็นปกติ และข้อมูลทั้งหมดของคุณจะคงอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้คุณสามารถใช้แอปต่างๆ ดูรูปภาพและเพลิดเพลินกับหน้าจอที่ใช้งานได้เต็มรูปแบบอีกครั้ง หากสิ่งเหล่านี้ช่วยไม่ได้อาจเป็นเพราะฮาร์ดแวร์เสียหาย หากซอฟต์แวร์แก้ไขทั้งหมดใช้ไม่ได้อาจเป็นปัญหาที่ฮาร์ดแวร์สำหรับตัวเลือกราคาถูกหาก iPhone ของคุณอาจโดนความชื้น คุณสามารถลองวางในภาชนะข้าวสารแห้งเป็นเวลา 24 ชั่วโมง เพื่อช่วยดึงดูดไม่ให้ความชื้นเข้ามา อย่างไรก็ตามหากปัญหายังคงอยู่ วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คือติดต่อฝ่ายสนับสนุนของ Apple เพื่อวินิจฉัยที่ถูกต้อง พวกเขาสามารถตรวจสอบว่าเป็นข้อบกพร่องของฮาร์ดแวร์หรือไม่ ดังนั้นไปที่เว็บไซต์ของ Apple เพื่อนัดหมาย เพื่อรับความช่วยเหลือเพิ่มเติม โอเค หวังว่าตอนนี้คุณจะแก้ไขปัญหาหน้าจอสีขาวบน iPhone ของคุณได้ แล้วหากวิดีโอนี้ช่วยได้ โปรดให้คะแนนและพิจารณาสมัครรับเคล็ดลับ และแก้ไขปัญหา iPhone เพิ่มเติม เพลิดเพลินกับอุปกรณ์ของคุณ และขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ